ไลด์เด้อร์เบเดอ้อนี่คือเดินทางฮอดส่วนอุภูมิบางกอกเนาะมาเจอฮุสตนันเทคซ์ท์อเมริกาหละแล้วก็มาทานเทปเป้อ่าเทปเป้ไต้หวันมาทานเทปเป้ไต้หวันวันนี้ค่ที่เดินทางกับไปหาลาวเนาะ นั่นกบสวนนพภูมิถือว่าง,งามหลายเทื่ออืองามดีจะมาหลายเทื่อแล้วล่ะอือสนามบินสวนนพภูมิบางกอกอืออันนี้จะสันส้น2อือบนอาหารบนลอ่าถายเครื่องต่างเนาะอ,อย่าเอ็มเนี่ยเอ้อแบงกอก Thailand, uh. after I travel from Houston, Texas, USA, with uh, to Taipei. Yeah. to Taipei and Taipei, Taiwan, and come here at Bangkok before go to Laos. Yeah. It's nice over here. Yeah. บุนัยศ์ศูนย์ภูมิแอร์พอร์ตบางกอกไทยแลนด์

quậy ngắm lại check in cái thím anh 2 h và nhận delay nó อีกเป็นสั้นหนึ่งงามแน่ดีมักจะกเะจาข่าวพปเจ้ากระเบนทายหูให้บึงเนาะโดยทายหูให้อันเี่เอ่าวิดีโอให้บึงเนาะ มาข้างข้างนี้แหละก็ดเลยมาเหตดวีดีโองามหลายง่ายดีอืมก็เลยมาเฮตดวีดีโอให้พี่น้องคราบเิ่งวันนี้เนาะก่อนจะไปเช็คอินข้ามไปลาวเย a h yeah, I'm I'm going to Check in to travel to Laos. Hmm. After I travel for uh, over twenty-six hours from Houston, Texas, this uh, and when you type it, Taiwan. Now come to Bangkok before I go to Laos. Uh,

The flight delay at Houston, uh, Texas, for two hours. At Thai, uh, Taipei, Taiwan, too, uh, also delay. Uh, now, at the Bangkok, before go to Laos, also delay. Uh, เดินทางออกจากฮิวสตันเท็กซัสยูเซ่เนาะแต่ว่าบอนข่าวพเจ้าอยู่มาในสันทุศปีแล้วเดินทางไปามาไทเปเอา่าไต้หวันมาดิเร่ย์ยนอีกเนาะดิเร่ย,ยูยฮินสตันเท็กซัสสองสัมม่วโมงบกพอ มันดิเลตอยู่ไทเป้ไต้หวันอีกเดี๋ยวนี้มันดิเลตอยูอ่สูนภูมิบางกอกอีกรุ่งเฮียนบูร์เถือามเนาะไม่กับมันดิเลตอยู่ในการที่ไปเดินทางไปหาแผ่นดินแม่เนาะก็คือ,อประเทศเราคือว่าคงจะฮอดยังความสวัสดิภาพ พระเกจิบาข้าพเจ้าเช็ค no? อ uh. yeah. ินเนาะเป็นว่าสองโมงครึ่งวันยุ่งนั่งระมบานเถอะเออ ยนี่กทีมันที่เวียดนามเพื่นว่าเอ้เนเดี๋ยวดีเลยอ่าตัวนี้นรเปิดเก์เธอตัวนี้อสายกันดินแล้วเนาะอคิวีซีซจะไปเว้นกันออ อันนี้ก็เคยมาหลายเท่าแล้วนี่ามาชายหุหบแตงหอยเนาะอฮาไปเบิ่งคลิปนี้เหรออย,ย่าลืมเด้อกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเลยเนาะ whoever watching this video please subscribe it's clapping i k e uh, o o c o m n a yeah, l i t please this uh s n i r p um, at uh, b a t h a i l n d y e t o o m a y t i e o e a ได้ถ่ายวดีโอให้เบิงเนาะอันก็ทานอก ข้างนอกเนาะนี่ส่วนที่บ้านนี่ก็เมื่อยบ่แม่นน้อยเดินทางก็ได้เออที่นี่นก็บ้านแผ่นดินแม่เฮาเออเออแผ่นดินแม่เฮาเนาะ บ้านเกิดนอนแต่ยุ่งใส่กับขค้นหอดที่เก้าอืมขันมีเงินก็อยากมาลินซุป,ปีเพื่อละก็ห่างมาเท่านึงแล้วแต่สองพัสิบเก้าแต่ว่าโควิดเข้ามากเลยไม่ได้อ่ไม่ได้เน,นึ่งท่านเนาะเออจะถือว่ายังไงเติมเนาะอ่าอากาศก็พอดี บุก่ันมนหนาวนุ่มจะเก็ตก,ก,ก,ก็ได้บุนนุ่มก็ได้เนาะอืมเริ่คือป้าห,หล่ะขับไปได้บึงคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมมันแล้วก็กดติดตตมำด้ยเนาะอ่าขอขอบใจลวงหน้าเ้อะแล้วก็ไอเซต o n c e a g a i n who e v e r watching this video please uh like uh comment and subscribe please subscribe ให้ h e r e the f ด r the other คลิปนี้ก็เดินทางมาเติบลองเวลองทราบฟอร์มทูสตันเท็กซัสยู s ซว We Go To Laos had to go to uh, taipei taiwan and came here at bangkok all delay <laughs> all delay yeah. ah see you next next clip bye-bye